ThanTalk สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ ThanTalk Unboxing ครับผมโอ้โหและในวันนี้ครับก็ต้องบอกกันเลยว่ามาเคลียร์ของนิดหน่อยนั่นเองครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าตัวของหนังสือเนี่ยที่วางไว้เนี่ยมันกองเยอะและเดี๋ยวจะต้องมีโอกาสไปงานหนังสือด้วยครับผมเพราะฉะนั้นเลยต้องขอมาอนุญาตมาเคลียร์ก่อนนิดหน่อยนั่นเองครับผมด้วยในวันนี้นะมีหนังสือหนึ่งเรื่องครับผมที่เรียกได้ว่าผมเคยไปแย่งชิงกันมานั่นเองครับนั่นคือตัวของปกพิเศษของอนิเมะนั่นเองเนาะโดยในวันนี้ครับเราจะมาทำการเปรียบเทียบครับผมว่าไอ้สามปกที่ได้มาเนี่ยหน้าตามันเป็นอย่างไรเนาะเพราะว่าจริงๆเราก็อยากจะเอาคอลเลกชันครบสี่เล่มเหมือนกันแต่ว่าสี่เล่มเนี่ยเขายังไม่มาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอไปก่อนนั่นเองครับแต่ว่าเดี๋ยวครั้งนี้ครับผมเป็นของทางด้านรักพิมพ์เนาะสำหรับปกพิเศษทั้งสามแบบที่ทางอนิเมะได้ collab ด้วยนั่นเองครับครบรอบหกปีอนิเมะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับปัจจุบันนี้ต้องใช้คำว่าตัวปกพิเศษเนี่ยผมแทบจะลืมไปเลยนะครับผมว่ามีเรื่องไหนบ้างที่ผม pre-order ไปอย่างเช่นครั้งนี้เนาะก็นี่ครับผม <laughs> สองเรื่องเลยครับผมสองเล่มเลยก็คือตัวของโคนันนั่นเองครับผมโคนันเนี่ยเป็นหนึ่งในมังงะที่ผมชอบเป็นอันดับต้นๆอยู่แล้วนะถือว่าเป็นก้าวที่มาพร้อมกันกับช่วงวัยรุ่นตอนต้นของผมเลยนั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นก็เลยอยากได้ปกพิเศษเขามาหน่อยครับผมมาครอบครองหน่อยนึงเนาะโดยที่ตัวหนึ่งครับผมผมก็จะทำการเก็บไว้ครับผมสะสมเนาะอันนี้ก็จะเก็บสะสมหนึ่งเล่มครับก็จะอยู่ในห่ออย่างนี้เลยส่วนอีกหนึ่งเล่มนี่ผมก็จะแกะมาดูมารับชมเขาหน่อยนั่นเองครับผมเพราะว่าครั้งนี้มันเป็น pre-order ครับโอ้โหก็รู้สึกว่าขอบชอบชอบมากๆเลยครับผมก็เลยอ่ะไหนๆเราก็มีโอกาสแล้วก็เลยเอามาหน่อยครับแล้วก็นี่เลยครับผมอันนี้คือปกพิเศษของโคมิซังครับชมงามพูดไม่เก่งกับผองเพื่อนไม่เต็มเต็งซึ่งถ้าเกิดว่าเราเข้ามาอยู่ในคอลเลกชันเดียวกันกับเขาเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมจากทางอนิเมตเนาะโอ้โหถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องเลยครับผมที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนั่นเองแล้วก็นี่เลยครับผมหนังสือสองเรื่องนี้ต้องขอขอบคุณทางด้านของร้าน Petcharashop ครับผมที่ได้ทำการส่งหนังสือมาให้ผมได้อ่านครับผมกับหนึ่งในเรื่องที่ผมค่อนข้างอยากอ่านมากๆเลยนั่นเองครับก็คือตัวของรักครั้งแรกของหนุ่มสาวหัวเก่าที่ยังไม่เคยรู้จักคำว่ารักนั่นเองครับเป็นหนึ่งในมังงะสองเล่มจบครับผมทางด้านเพจร้านเพชรระก็ได้จัดส่งมาให้ผมนั่นเองครับผม ทางด้านร้านเพชรครับเป็นหนึ่งในร้านค้าที่ทำการขายหนังสือปัจจุบันนี้เป็นหนังสือมือสองครับผมแต่ถ้าว่าข่าวดีครับในเดือนเมษายนเป็นต้นไปทางด้านร้าน Petcharashop นะครับผมจะทำการนำหนังสือมือหนึ่งมาวางแผงและที่สำคัญก็คือมีหลากหลายค่ายมากๆเลยนั่นเองครับปัจจุบันนี้ทางด้านร้าน Petcharashop มีสามแพลตฟอร์มให้เราได้ทำการเลือกซื้อเลือกช็อปหานั่นเองครับนั่นคือหนึ่งแฟนเพจ Facebook ครับผมสองก็คือ Shopee แล้วก็สามเป็น Lazada แพลตฟอร์มสุดฮิตนั่นเองครับทั้งสามแพลตฟอร์มนี้สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับผมโดยการคลิกเข้าไปที่ทั้งสามแพลตฟอร์มแล้วก็เลือกซื้อหนังสือที่ตัวเองชอบแล้วก็มีโปรโมชั่นด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่ามาจากช่องของผมครับผมบอกว่าสั่งซื้อจากช่องของ ThanTalk จะได้รับส่วนลดไปทั้งหมดสิบบาทนั่นเองครับโอ้โหถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรโมชั่นที่ผมค่อนข้างชอบเลยทีเดียวนะก็ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับผมฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามตัวเพจแล้วก็ทางแพลตฟอร์มทั้งสามแบบด้วยนะครับทางร้านเนี่ยห่อมาค่อนข้างดีเลยครับผมผมค่อนข้างชอบเนาะตัวกันกระแทกนู่นนี่นั่นหนังสืออยู่ในสภาพมือใหม่มากๆเลยครับผมถึงจะเป็นมือสองแต่ผมรู้สึกว่าคุณภาพเนี่ยคับแก้วมากๆเลยนั่นเองครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปสั่งซื้อกันได้นะครับผมกับร้าน Petcharashop นั่นเองครับโอเคครับคราวนี้เราก็มาถึงไฮไลท์ของเรากันบ้างครับผมนั่นก็คือตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะตัวโคนันก่อนเลยละกันครับตัวโคนันเนี่ยเป็นหนึ่งในเรื่องที่ผมเชื่อนะผมเชื่อนะว่ายังมีคนที่ติดตามโคนันอยู่แม้มันจะหนึ่งร้อยเล่มแล้วก็ตามเอ้าผมไม่ต้องใช้คัตเตอร์เลยผมสามารถแกะออกอย่างนี้ได้เลยผมชอบจังผมอยากให้เขาทำแบบนี้บ่อยๆจังผมรู้สึกว่าผมไปข้างนอกแล้วผมจะต้อง ไปไปไปทำไปกรีดอะไรแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันลำบากอันนี้ก็จะเป็นโปสโปสการ์ดครับโอ้ สวยครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยครับผมเป็นรวมครับผมรวมตั้งแต่เล่มที่หนึ่งครับตั้งแต่เล่มที่หนึ่งของตัวปกโคนันครับผมมาจนถึงเล่มที่หนึ่ง หนึ่งร้อยเลยไหมหนึ่งร้อยเลยครับผมสวยมากครับและก็ตรงนี้ครับผมปุ๊บอันนี้อ่านี่ครับนี่ครับข้างนอกเนี่ยจะเป็นปกเล่มที่หนึ่งร้อยโดยตรงใช่ไหมครับผมแต่ว่าไอ้ข้างในเขาเนี่ยแหละครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาที่คั่นออกแล้วกันนี่ครับผมเขามีปกซ้อนกันอยู่นะครับโอ้โหอันนี้คือพรีเมียมครับผมสวยมากครับอันนี้คือสวยมากเลยนะอันนี้จากใจคนที่ชอบโคนันเลยนะอุ้ยผมรู้สึกว่ามันสวยนะถึงดีไซน์มันออกจะแปลกหน่อยละกันเนาะมันเหมือนอ่ะไม่รู้สิสมมตินะสมมตินะมีคนแกล้งเรามีคนบอกว่าเอ้ยอันเนี้ยมีตังให้เนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทตีไปรวมค่าขนส่งด้วยเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอะอยากได้หนังสือโคนันตั้งแต่เล่มหนึ่งถึงเล่มร้อยอ่าในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเราไปซื้อปกนี้ให้เลยครับแล้วก็ไปนั่งนับเลยครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจนถึงร้อยประมาณนี้เลยนะ <laughs> ล้อเล่นนะล้อเล่นคือตัวปกมันทำออกมาค่อนข้างดีนะในความคิดผมครับถือว่าสวยงามพอสมควรเลยแหละอันนี้ก็ต้องทางด้านวิบูลย์กิจหน่อยเนาะที่อย่างน้อยเขาก็ทำปกพิเศษให้เราได้ครบรอบให้สำหรับแฟนนักสะสมอย่างผมนั่นเองครับที่เป็นคนที่ชื่นชอบโคนันอยู่แล้วเนาะโดยที่ปัจจุบันนี้เล่มที่หนึ่งร้อยก็ผมก็ไม่ได้อ่านมานานมากแล้วเหมือนกันนะครับผมโคนันเนี่ยตั้งแต่ที่ใช้คำว่าเริ่มออกนอกทะเล <laughs> ไปหน่อยนึงครับผมก็เลยไม่ค่อยได้ตามแล้วจริงๆก็ชอบอยู่แหละพยายามอ่านพยายามดูอยู่นั่นเองครับผม แล้วก็นี่ครับไอตัวนี้นี่คือปกพิเศษนะ เล่มแรกที่เราจะได้ยินตำนานมาก็คือนี่เลยครับผม Moriarty the Patriot เล่มนี้นะ เป็นเล่มที่โอ้โหค่อนข้างเป็นกระแสกันครับ ปัจจุบันนี้ก็ปิด pre-order ไปแล้วเนาะแต่ว่าก็ยังมี pre-order รอบก่อนหน้านี้ที่กำลังรอมาส่งท่านผู้ชมอยู่เนาะและเล่มถัดมาก็จะเป็นตัวนี้ครับผมเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วไอตัวนี้ค่อนข้างฮิตในหมู่ของมวลชนครับผม แต่ว่าการกดเขานี่ก็ไม่ได้เร็วมากนะ แต่ว่านี่ครับผมโฉมงามพูดไม่เก่งกับผองเพื่อนไม่เต็มเต็งเนี่ยอันนี้คือที่สุดเลยครับ เพราะว่าหลายท่านครับผมจะลืม pre-order หรือว่าลืมสั่งซื้อนั่นเองครับผมเพราะว่าตัวเนี้ยเขาจะเปิดสั่งซื้อขายในทาง Shopee นั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นก็ทำให้หลายท่านเนี่ยอาจจะลืมเวลาไปเพราะว่าอาจจะมีคนที่นึกว่าเอ้ยเวลาเปิด pre เนี่ยมันก็ยังมีเวลาเหลืออยู่ก็เลยทำให้พลาดโอกาสตรงส่วนนี้ไป อันนี้ก็น่าเสียดายนะครับเพราะว่าคุณโคมิกปกนี้เนี่ยโอ้โหน่ารักจริงๆครับผมสุดๆเลยทีเดียว อันนี้ก็ มานี่ครับผมแกะกล่อง unbox ครับ โดย สาม กล่องนี้นะครับผมก็สามารถสั่งซื้อผ่านทาง Shopee ได้นะครับของ Animate ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถือว่าครั้งนี้ครับผมก็ได้มาทั้งหมด สาม ปกพิเศษ แล้วเดี๋ยวผมทำเป็นปกรวม สี่ เล่ม แล้วเดี๋ยวเอาจากปกพิเศษสำนักพิมพ์อื่นๆ มาทำเป็นวิดีโอแยกให้ท่านผู้ชมดูกันอีกรอบเลยดีกว่านั่นเองครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทางด้านของร้าน Petcharashop ด้วยนะครับผมที่ได้ทำการส่งหนังสือมาให้ผมได้อ่านครับผมโอ้เป็นเรื่องที่เล่มหนาแล้วก็น่าอ่านมากเลยครับผมเข้ากับช่วงนี้ของชีวิตผมมากๆเลยนั่นเอง ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผมราคาไม่แพงเลยครับผมมีโปรโมชั่นให้ด้วยนะครับผมมาจาก ThanTalk ลดไปอีก สิบ บาทนะครับอันนี้รีบไปสั่งซื้อกันได้เลย มีหนังสือหลากหลายที่ท่านผู้ชมน่าจะต้องการแน่ๆเลยครับผมสำหรับร้าน Petcharashop ครับและในวันนี้ ThanTalk ก็หมดเวลาแล้วครับผมแล้วเจอกันวิดีโอหน้า Unboxing จะเป็นงานหนังสือเลยหรือเปล่านั่นเองครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย